โอเคนะครับทุกคนผมขอขอถ่ายเพียงแบบแค่คลิปสั้นๆเนาะพอดีตะเกียถือมือถืออยู่เนาะเออ ผมจะมาสอนแก้วิธีการแบบเป็นอย่างนี้เนาะบล็อกแอปที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็คือแอปเนี่ยมันเป็นแอปที่ไม่ปลอดภัยนะทุกคน แล้วก็กดรับทราบไป มันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมมันจะขึ้นแบบลักษณะแบบนี้นะกดออกนะครับทุกคน เข้า Play Store นะ อืม เข้า Play Store นะทุกคน เข้า Play Store มากดนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกดก่อนเนาะ โอเคนะครับทุกคนพอกดเสร็จแล้วนะทุกคนก็มากดอันนี้นี่ นี่นะ P A อะไรเนี่ย แล้วก็กดการตั้งค่านะคนแล้วก็กดปิดไปเลย กดปิดไปนะครับ เพียงแค่นี้ทุกคนก็โหลดได้แล้วนะครับ เออ โหลดได้แล้วเนาะ นี่ดูเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยเนี่ย ได้แน่นอนสดๆร้อนๆเลยนะทำสดๆแบบสดๆร้อนๆให้ทุกผู้ชมดูเลย นี่นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอนึงทุกคนมันนานหน่อย เพราะว่านี้ผมผมเปลี่ยน จี ที เอ เล่นแล้วไง เออเห็นไหมได้แล้วเนี่ยแค่นี้เอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะกันนะเออ bye bye แล้วไปแล้ว